สวัสดีครับพบกับบ่าวเทวาหนองบัวครับ เมื่อนี้บรรยากาศดีพามาชมโคกหนองนาครับหลังจากที่ผ่านไป เจ็ดเดือนแล้วครับที่เขาเดือนแปดแล้วครับมาเบิ่งมาครับ เออ เริ่มแปลกหน้าแปลกตาไปครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ตัดหญ้ากันแล้วแล้วครับใส่ปุ๋ยเมื่อวานนี้ครับฝนมันติดตกนี่ครับบักพร้าวครับ ต้นกำลังงามครับเพียงข้อแล้วครับนี่ บักพร้าวบักกล้วยก็มีหมากเลยครับนี่ มีเขี้ยเดียวหัวตะปิ่นครับ ที่เหลือก็ กำลังงามให้ชมบรรยากาศรอบๆนะครับเด้อนี่ครับ ติชมได้ครับ ที่คอย เคี้ยวไปนะครับ กล้วยกำลังขึ้นบักฮุงบักพร้าวกำลังขึ้นบางทีเริ่มเขียวครับ ข้อดีหน้าฝนก็คือ <laughs> บ่ค่อยได้หดน้ำครับ แต่มันก็มีข้อเสียนะครับข้อเสียก็คือหญ้ามันสิหลายครับ สนุกตัดกับสนุกเสียสนุกตัดนี่ครับทั้งหลังครับ น้ำก็หลายครับเด้อน้ำนี่บ่ได้ นี่แหละครับ มันส่งสิแห้งแหน่เฮาก็ปล่อย ไอ้ โซลาร์เซลล์ลงมาครับปล่อยน้ำบาดาลลงใส่คลองเลยครับนี่ตอนนี้มันไหลเฮาก็บ่ต้องปล่อยครับนี่ปลาก็สิแล่นอ้อม สามคลองนี่เชื่อมหากันนะครับเด้อ เชื่อมหากัน นี่ครับเบิ่งนะครับเด้อบักพร้าวเด้อ มันสิระยะ ต้นนี่ก็สิสูสีกันครับ นี่ครับต้นใหญ่ต้นน้อยครับ เจอหม่องใดดินมันงามหรือต้นใดมันจากสัตว์มันกระท้องมันเนี่ยครับเห็นบ่ มันสิสูสีกันแต่ว่าก็ติดทุกต้นแหละครับโอเคนะครับตอนนี้ถือว่าผ่านครับ มีแต่ดูแลใส่ปุ๋ยบำรุงไปเรื่อยครับ เออ ก่อนจะเห็นผลผลิตครับ นี่ครับทั้งเทิงก็มีทั้งเทิงนี่จะเป็นบ้านแพ้วครับ ใต้เป็นสามเผ่าครับมีบ้านสามเผ่ากับบ้านแพ้วผสมกันไปครับ <laughs> พอดี สามเผ่าพันเหมือนกับเรียกบ้านแพ้วมาใส่ทั้งเทิงครับมันก็ได้หลายต้นอยู่ครับนี่บ้านบ้านแพ้วนะครับอันนี้ก็งามเหมือนครับนี่ ผักอีตู ผสมนี่ครับ ทั้งเทิงกับงาม ครับปลูก มีทุกอย่างครับ ทุเรียนครับหัวตะปลูก ลองปลูกไว้เป็นหมอพ่อหมอนี้เป็นหมอชมวิวครับบักม่วงบักหยังได้ผักอีตูป้าดมาไปปลูกนะครับเด้อพี่น้องเอ้ยหลายครับครับพุ่นนะ มันงามครับครับบ้านมันก็เกิดรถ นี่ครับ บรรยากาศทั้งๆครับนี่ รอบสวน หมองนี้ที่เป็นหมองจุดชมวิวได้เลยครับมันสูงกว่าหมู่ครับนี่งาม นี่ครับติชมได้ครับนี่ กล้วยนี่สิมีสี่สายพันธุ์ครับ พระเทพกล้วยหอมทอง หอมทองเปียกเขียวหอมทองเปียกเหลืองหอมทองกำครับนี่ครับ ปลาที่ว่ากำลังขยายครับตอนนี้มันมีอยู่แค่นี้ครับ ปลูกไว้ซ้ำนี้ก่อน เดี๋ยวนอมันออกหลายปลาที่ว่าคือขยายออกไปทางหลังนี่ครับนี่ นี่ทางหลังนี่มันคือ บ่ทันมีกล้วยครับอยากปลูกไว้อยู่ให้มันบ่ฮ้อนแห้ง บักพร้าวที่บ่ได้โดนแดดครับต้นมะพร้าวมันพันใหญ่ครับนี่เห็นบ่น้ำครับ ป่าก็มีเด้อครับเด้อเมืองป่าเด้อเห็นบ่ครับ ป่ามันก็ติลอยอยู่สิแหละครับ บ่ได้เคียนเกี่ยมอยู่ครับนี่มันก็ลอยหากิน ใบไม้ใบไรใบหยังนะครับมันสิลอย มีอ้อมครับเพราะว่ามันมันเชื่อมหากันได้ครับ คลองเชื่อมหากันได้ครับ ข้างนี่ก็สิเป็น <coughs> มีหอดกาแฟด้วยครับเด้อกาแฟกระปุก นี่บางที่ว่ากระปุกกาแฟเสริมไปครับ กาแฟ นี่กาแฟ ปลูกไป ทั้งข้างนี่เป็นนะครับ กระท่อมนี่ยางหน้าครับไล่มาเป็นยางหน้านี่ครับ ข้างๆ ยางหน้าครับเนี่ย ปลูกไปนี่ครับยางหน้า ป้ายางหน้า กาแฟ ยางหน้าที่ปลูกไป จน น้ำกู้เนี่ยครับปลูกไป ถ้าปลาน่ะสิเป็นใส่ไปเบิดร้อยต้นครับทั้งหมด ลงเสือเห็ดเรียบร้อยครับ เพื่อได้กิน เพื่อได้เก็บเห็ดครับนี่ อย่างหน้า เผาแถวนี้ก็คักอยู่ครับ นี่ครับ อินทผลัมก็มีนะครับเด้อต้นหนึ่ง <laughs> ปลูกไว้ครับ อินทผลัม นี่ครับอินทผลัม ปลูกไว้พันธุ์นี้กำลังงามครับอินทผลัม นี่ครับ เป็นสตอครับสตอ ติดยากครับติดยาก นี่เป็นอย่างหน้าไล่ไปข้างต้นสักนี่ครับ กาว่าอย่างหน้ามันใหญ่ต้นสักก็อาจบ่แน่อาจจะออกครับนี่ปลูกเป็นแนวกันดินไว้ก่อนครับ ส่วนมีดอกกระเจียวด้วยครับเด้อ ในโคกลงหน้าครับดอกกระเจียวเป็นดอกอยู่มันครับเป็นว่า ปลูกไว้พอได้เก็บครับดอกกระเจียว ดอกกระเจียวก็มีนะครับเด้อ นี่ครับ บรรยากาศโคกหนองนา ครับส่วนทางนี้ที่เป็นหน้าครับ มีหน้าให้เดียวครับ ทรงงามอยู่ด้วยแหละครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยดอก ตัด ตัดเทียนึงแล้วมันเลยหญ้าเลยบ่หลายครับ หงเปาซื่อครับหงเปาซื่อ นี่ครับ พามาชมอันนี้สาครับ ปลากับ กำลังไงครับนี่ เอานั่นเอานี่ให้รด ผักบุรพา เริ่มเป็นหมากแล้วผักเผา นี่ครับหงเปาซื่อครับสนใจก็ จังติดต่อนะครับเด้อเดี๋ยวบ่าวเทว่าก็สิ ตอน จริงอยู่ครับเดี๋ยวให้เป็นหมากก่อนให้เพิ่นเห็นหมากเห็นหยังก่อนบ่าวเทว่าบ่เคยกินหรอกครับ เห็นหมากเห็นหน่วยแล้วเพื่อเขาเจ้าต้องการเขาเจ้าสนใจก็จังว่ากันครับตอนนี้มัน บ่ทันเป็นหมากอยู่ผู้ใดก็บ่ทันกล้าอันนี้หรอกครับแม่นตอนไปก็เขาเจ้าอาจสิบ่กล้าซื้อกล้าหยังหรอกครับ บ่ทันเห็นหมากว่ามันสิเป็นจังได เคยเห็นแต่ในคลิปเขาเจ้าของเปาซื้อลองปลูกเบิ่งครับ ว่ามันเป็นจังได ส่วนมากก็กิมจู มันคลองทางนี้ครับนี่ น้ำก็เต็มครับนี่มีเขามีหยัง พอได้ให้ หอยเชอรี่มาไข่มาหยังครับ ก็มีนะปลา มันปลาลูกดีครับ ยุ่มยับยุ่มยับ นี่ครับ ส่วนทางนี้ที่เป็น คลองครับคลอง นี่ครับ น้ำเต็มครับ มะพร้าวก็งามงาม นี่ครับ ที่มีเขามีนั่นมีนี่ไว้บางอย่างนี้ครับเพื่อให้หอยเชอรี่มันนั่น มาไข่ครับเห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาไข่น้ำต้นเขา น้ำต้นบอนต้นหยังสิครับมันสิมาไข่ไว้เราต้องจงไว้มันไข่เนี่ย ให้มันหกไหลมันก็สิ บ่นั่นครับบกผักบอกผักปุ้งผักกันจองมันตอดกินหมดแหละครับถ้าตึงน้ำ ถ้าเบาที่ว่าตึงน้ำขึ้นมันตอดกินเบิดละ เปลี่ยนเบิด นี่ครับ โซนทางนี้ก็สิเป็น บักฮุงครับ ดกดกต้นนี้ พามาชมบักฮุงครับ เผาเด้อ สามเผา ครับบักฮุง บ่มักน้ำซึมครับบักฮุงเป็นโรคเป็นเชื้อราตายแน่กันหลาย นี่ครับพามาชม รอบๆข้างสาครับอันนี้เป็นส้มโอครับ <laughs> กำลังติด นี่ผู้เฒ่าคนปลูกข้าวโพดไว้ดอกที่ได้กินบ่ได้ ของเปาซื้อมีบักพริกครับนี่ปานผสม ปลูกถิ่มไว้ครับ นี่ครับ ของเปาซื้ออ้อมอ้อมสาประมาณเศร้าต้นนี่แหละครับ เห็นเป็นหมาก้อนปฏิตอน ยิงไว้อยู่ครับอันนี้ นี่ครับ นี่ปานครับเผ็ดที่สุดในโลก <laughs> เหมือนครับโล้นเต็มดินอยู่ครับโอ้มาเอาเด้อครับเด้อผู้ใดต้องการเอาไปเฮ็ดพันธุ์ ครับ ตัวนี้ก็ล่มบักฮุง <laughs> นี่ครับ เจ็ดเดือนผ่านบักพร้าวก็ประมาณนี้นะครับ เออความ ชุ่มชื้นก็เริ่มมาแล้วครับเริ่ม เขียวเริ่มหยังละ เออ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเด้อกำลังเฮ็ดโคกหนองนา อาจจะบ่เห็นผลตอนนี้นะครับต้องเป็นระยะยาวครับสู้บักพร้าวที่เป็นหมากเข้ากับปลูกแนวอื่นเสริมไปครับ บักกล้วยบักฮุงบักพริกบักหยังไปนะครับบักกล้วยก็อาจจะได้ขาย งอขาย หน่วย เออบักซีดาอาจจะได้ขายแต่บักฮุงก็ได้ขายอยู่ครับก็พอได้ เริ่มได้ขายอยู่บักฮุงครับ พอได้ค่า น้ำมัน มาเติมเส้น เครื่องปั๊มหดมันน้ำแรงครับ <laughs> ค่าปุ๋ยค่าหยังไปครับ โอเคครับนี่ของเปาสื่อ ทางนี้ที่เป็นมังคุดผักหวานก็ว่าไปครับติดอยู่นี่ครับมังคุดขึ้นซ่า ผักหวานแจม นี่แต่ผักสวนครัวนะครับมีผักอีตู อ่าตังสายแนวกินตะไคร้ยังมีเบิดแล้วครับ ผักพริกผักเขีย อยากยังกะ จัดกันแล้วครับโอเคคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ